เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม The Wandering Village ฮะ เป็นเกมที่ ออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งเห็นมันลดราคาอยู่ ผมก็เลยทำการซื้อมา เป็นเกมที่น่าสนใจอยู่นะ มันจะให้เราสร้างบ้านบนหลังไอ้ตัวนี้เว้ย ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะเดินไปเรื่อยๆเว้ยทุกคน ไหนดูซิมีโหมดอะไรบ้าง Tutorial Novice Adept Veteran เราเล่นไม่เป็นเราต้อง Tutorial วะเออ เหมือนเจ้าสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ตัวนี้มันจะชื่อว่าอนบุนะทุกคน นี่มันจะให้เราสร้างบ้านบนหลังเว้ย โอ้โห สีนี้คือแบบ มันดูดุจังวะ ไม่เอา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 เราเอาตัวเนี้ย อ่า พี่ชื่อเดิมชื่ออนบุ งั้นเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อพี่แบบโคตรเท่แล้วกัน เออผมตั้งชื่อว่า พี่เบิ้ม นี่โคตรเท่พี่เบิ้ม อ่า
Driven from our homes by the toxic spores, we kept wandering, looking for shelter.
อื ม อ๋อ
But not in our wildest dreams did we imagine what we would find.
เหมือนประมาณว่าบนโลกใบเนี้ยมันมีเชื้อรา มัน ระบาดเว้ย อ๋อ แล้วคนนี้เราเลยต้องไปอาศัยอยู่บนพี่เบิ้ม เชี่ยพี่เบิ้มแม่งโคตรใจดีว่ะ อ่าเอาละมาละ สวัสดีเพื่อนซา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 อ๋อ เป็นชาวบ้านเนี่ยมาสอนอ่ะได้ดิ โอเคได้เลย เชี่ย น่ารักจัด โอเค มันบอกให้เราดู พี่เบิ้มเหรอ เลื่อนไปดูพี่เบิ้ม เชี่ยพี่เบิ้ม โอ้โห พี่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  โอ้โหกลที ดังสนั่น อ๋อ กดเลขหกก็ได้เนาะ เลขหกคือการดู อ๋อ world map เชี่ย อุ้ยโคตรใหญ่เลย อันนี้คือเส้นทางที่พี่เบิ้มจะเดินเหรอ โอ้พี่เบิ้มจะเดินไปไหนวะ ต้องดูความสุขของประชาชนใช่ไหมตอนนี้คือ โอ้โห homeless homeless สิบหกคน ชิบหายละ อ่า ต้องสร้างเต็นท์ อืม สร้างตรงไหนดี สร้างตรงไหนดี เราต้องเลือกทำเลก่อน แต่แต่พวกเองมันอยู่ตรงเนี้ยมาสร้างตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องเดินไกลอยู่ เอ่อ หนึ่ง ห้า หกอ๋อ โอเค กดชิปเพื่อนี่ โอเค โอเค เฮ้ย เราซุมน้อย ทำการ สร้างเต็นท์เดี๋ยวนี้ เฮ้ย เราพวกเองว่างเหรอเฮ้ย ทำไมอู้กันสี่คนนะ โอ้โห ขยันงานกันจัด สร้างไป สร้างไป เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ตกใจคิวพี่เบิ้มตื่น โอเค มันให้เราไปเก็บเกี่ยวไม้มาเพิ่มสินะ แล้วก็สร้างเต็นท์ โอเค ผมต้องสร้างเต็นท์เพิ่ม หนึ่ง สอง เป็นแปด อ่ะ ตัด ตัดไง นี่ อ่า กดคลิกที่ต้นไม้แล้วก็ตัด เอาเจ้า เอาเจ้า เอาตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย เราต้องตัดใกล้ๆให้หมดก่อน นี่ โอเค เออวิ่งไปตัดเลย เฮ้ยกราฟิกมันดูน่ารักดีอะ เฮ้ย โป โป ใช้ชีวิตบนหลังพี่เบิ้ม โอ้โหพี่เบิ้มกลดังจังวะอ่าเราสร้างบ้านครบแปดหลังแล้วอ๋อเราต้องการอาหารเพราะงั้นเราก็ต้องมีที่เก็บเบอร์รี่สินะมันให้เราสร้างที่เก็บเบอร์รี่นี่ไงเบอร์รี่ เอ่ออืมงั้นต้องสร้างตรงแถวๆนี้ อ่า ใช่ป่าวะทำเลอย่างนี้มันคือทำเลที่ดีป่าวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนทีหลังแล้วกันมันย้ายได้มั้งเฮ้ยขนไม้เร็วๆหน่อยครับ ขนไม้เร็วๆหน่อยเฮ้ย เราขาดไม้ท่อนนึงอ่ะเอาไม้หมดเหรอจิบหายละอ่ะตัดตรงนี้ด้วย มันกดลากเลยได้ไหม อ๋อได้ได้ได้อ๋อกดลากได้เลยนี่ว่า อ่ะสบายละ เออตัดตรงนี้ไป แล้วถ้าเกิดเราตัดบทหมดหลังพี่เบิ้มแล้วทำไงต่อเราจะเอาต้นไม้จากไหนต่อ มันปลูกต่อได้ไหม โอ้คุณผู้ชมดูดิ นี่คือเหล่าชาวบ้าน นี่นี่คือต้นไม้ แล้วนี่ก็คือพี่เบิ้ม โอ้โหโคตรใหญ่ ฮะมันตัวบีนี่คือทำอะไรให้เรามาร์กอะไรอ่ะ อ๋อให้มันกินได้ อ่าโอเคตั้งให้หมดเลยอ่ะโอเคมันให้เราสร้างฟาร์มนะสร้างตรงไหนดี เฮ้ยเราสร้างตรงนี้ก็ได้นี่ฟาร์มอ่ะ นี่ แล้วต้นไม้พวกเนี้ยตัดทิ้งไปเลยเว้ย เออมันเกะกะ สวยงาม ต้องการไม้สิบห้ากับ stone หินเนาะหินเรามีพอไหมสิบห้า ไม่มีพอดีนี่ไงเบอร์รี่อันนี้เบอร์รี่ปะ นี่เราต้องเราต้องมีอาหารเว้ย เออ การที่เราจะอยู่รอดได้เว้ยเราอย่างแรกเราต้องมีที่นอนแล้วเรามีอาหาร นี่เราก็ที่แล้วรอดแล้วขนหินมาเลยจ้าขนหินมาหน่อยขนหินมาหน่อยเออเออทำงานดีทำงานดี อุ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยพี่เบิ้มตื่นแล้ว โอ้ยพี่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  พี่เดี๋ยวบ้านผมพังพี่โอ้ยพี่พี่ โอ้โหมึงมึง มันมันไม่เอียงตกได้ไงวะ โอ้โห โอ้พี่เดินไหวเปล่าโอ้พี่เดินแล้ว เชี่ย เชี่ยเราเหมือนเราเหมือน เราอยู่บ้านเคลื่อนที่เลยว่ะโอ้ยฟาร์มเราสร้างเสร็จแล้ว ฟาร์มเราสร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วคราวนี้ไงต่อเกมมันบอกว่าให้เราเพิ่มพืชที่เราต้องการจะปลูก แต่ลองเพิ่มซิ นี้เราต้องทำการปลูกเว้ย ชีวิตนี้เราต้อง อ่าแอดคนทำงานเลยต้องมีสักสามคน อาหารเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะ การที่จะอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้ที่ เต็มไปด้วยเชื้อรา อย่างแรกเลยความสำคัญของเราก็คือต้องมีอาหารนะอ่ามันให้เราสร้าง สร้างที่หาน้ำอุ้ยอะไรอะ อุ้ยฝนตก อุ้ยฝนตกทำไงอะ ไม่มีอะไรมั้งก็แค่ฝนตกปะโอเคไหมสร้างที่เก็บน้ำสองอันเรามีอาหารอย่างเดียวไม่พอด้วยนะครับเราต้องมีไอ้นี่ด้วยเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าน้ำนะสำคัญที่สุดเลย ลืมได้อย่างไร อุ้ยหินไม่พอเก็บเกี่ยวหินได้ไหมอ่ะ เออเอาไปหมดเลยรกบ้านเนี่ย ฝนตกอีกแล้ว อ๋อนี่ไง ผมบอกมันวงเลยเนาะ โอเคโอเคโอเคผมผมเริ่มเข้าใจแล้วแต่ฝนตกไม่น่าจะมีผลอะไรปะ ก็แค่เปียกนิดหน่อย เป็นหวัดก็ไปหลบอยู่ในบ้านนะ เฮ้ยฝนหยุดตกแล้ว อ๋อไม่ได้หยุดตกทีนี่หว่าแค่มืด อ้าวหยุดแล้วนี่ทำไม เสียงมันหายไปแล้วนี่หยุดตกในที่ไม่หยุดตกนะเสียงหายแต่ว่าเอฟเฟกต์ยังอยู่ เนี่ยเราพ้นมาแล้วอ่ะ เออแปลกดีว่ะอ๋อ อุ้ยอุ้ยเก็บน้ำโคตรเร็ว อุ้ย อุ้ยอย่างนี้สบายแล้ว มันมันจะค่อยๆผลิตน้ำทีละสาม อ่าเราเริ่มเรามีคราวนี้เราจะมีปัญหาเรื่องน้ำแล้ว นี่อืมมันกดเร่งได้นี่หว่าไหนลองเร่งหน่อยสิ เออรีบรีบทำหน่อยดิ นี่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 รีบรีบทำหน่อย โจโจโอ้ย โจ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 โอ้สร้างโคตรเร็วโอ้ยหยุดก่อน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 อ่าพอเรามีที่ แหล่งสร้างน้ำแล้วเราต้อง มีแหล่งเก็บน้ำด้วยทุกคน แหล่งเก็บก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญ เพราะงั้นเราจะต้องสร้าง water tank อยู่ใกล้ๆกันเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเดินไกล อ่าฮะ แค่ไม้อีกแล้วเหรอ ได้เลยเอาไปเลย โละทิ้งให้หมดอ่ะ อ่ะ มันต้องมีที่เก็บแร่ด้วยไม่งั้นดูดิมันขุดแล้วมันวางทิ้งไว้สเปซสปาจัดเลยอ่ะ มันจะทำให้การทำงานเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นี่แน่ แล้วอันนี้ที่เก็บแร่ไว้ตรงนี้อันนี้ที่เก็บอะไรเอ่ย อันนี้ที่เก็บอาหาร ที่เก็บอาหารมันควรอยู่ใจกลางหมู่บ้านเว้ย อืมตรงนี้ <laughs> เป็นการสร้างที่รกจัดเลยอะยกเลิกได้ไหมยกเลิกได้ไหม เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าโอเคมากินอาหารตรงนี้แล้วกันเออดู ดูไอ้นี่กว่าว่างตรงเธอเราสร้างตรงนี้มันดู รกไปหน่อยโอ้ยไม้ตรงนี้รกอะ เราตัดไม้ไปเลย อ่า นี่เรามีที่เก็บน้ำแล้ว อ๋อแล้วมันก็จะขนของจากตรงนี้มาตรงนี้ ตุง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  ไหนลองเล่นหน่อยสิตุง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 อ๋อพี่เบิ้มเดินทีละสามขานี่ว่า มีหกขา ขานี้แล้วก็ขานี้ขานี้ จึงจึง จึงจึง รู้สึกสบายใจสุดๆเลยไม่รู้ทำไม รู้สึกปลอดภัยไปอยู่ใน safe zone อะ เราก็จะไม่โดนสิ่ง ชั่วร้ายมาเข้ามาทำร้ายเนื่องจากเราอยู่บนหลังพี่เบิ้มนั่นเองไอ้เหี้ย ที่เก็บสิ่งโอ้ อ๋อเก็บได้ทุกอย่างเลยอย่างละสามสิบ อ๋ออย่างนี้นี่เองเนี่ยเก็บไม้เก็บหินวันนี้โอเค คนเราน้อยอ่ะเราเพิ่มประชากรได้ไหมอ่ะ ไหนดูความ happy ของคนหน่อยสิ ระดับความพองพอใจงั้นเหรอบวกเจ็ดโน่ใช่ไหม เป็นอะไรที่ดีนะปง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 หุ้ยตั้งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวมันก็เก็บได้ทุกอย่างเลยนี่ว่าโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคทุกคนเหมือนมันว่าการที่เราจะอยู่อย่างนี้มันอยู่ไปวันๆไม่ได้นะเราต้องมีการพัฒนาเพราะงั้นเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ห้องวิจัยนั่นเองห้อง research ห้อง research มันเป็นห้องที่เครียดเนาะมันต้องแบบอยู่ไกลๆหน่อย นี่มันต้องอยู่ในป่า เอามาอยู่งี้เลย เอออยู่ไกลไปเลย <laughs> เหมือนเพื่อนไม่ครบอะเอามาสร้างอยู่ไกลจัดเลย แล้วก็เร่งเวลาหน่อยแล้วกัน ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวดูพี่เบิ้มแบบเร่งเวลาคูณสี่โอ้โหโอ้โหพี่เบิ้ม พี่เบิ้มรีบไปไหน เดี๋ยวนะผมขอดูหน่อยซิว่า โอ้ยเดินมาไกลเลยเนี่ย โอ้ยเดินมาไกลมากเลยนะ ไม่เห็นจุดเริ่มต้นแล้วอะ แล้วเมืองอุ้ยอะไรอะ อ๋อ อันนี้มันให้เราเลือกนะว่าเราจะทำการวิจัย ระหว่าง Kitchen กับ Village Doctor Village Doctor นี่คือจะทำยาออกมา สามารถรักษาชาวบ้านได้ก็ต้องนี่ก่อนป่าวะอาหารเป็นสิ่งจำเป็นครับทุกคนอันนี้รู้สึกว่าเลยไม่ผมยังไม่เห็นอันตรายใดๆอยู่บนหลังพี่เบิ้มเลยนะ มันอาจจะไม่จำเป็นตอนนี้หรือเปล่า งั้นก็ทำอันนี้ไปเลย แล้วก็ commit ไป นี่ ที่ทำงานเหรอ เอาไว้ทำอะไรนะ ไหนลองสร้างมาดูสิมันบอกให้เราสร้างมันบอกให้เราสร้าง ที่ทำงานครับ ที่ทำงานมันอยู่ใกล้ที่พักไม่ดีเนาะ ที่ทำงานก็อยู่ใกล้ๆสวนอันนี้ไปเลย อ่า รีบสร้างหน่อยรีบสร้างหน่อยมาช่วยหน่อยเอออันนี้อันนี้คือเร่งเวลาได้อ๋อเหมือนว่าจะเร่งว่า ว่าเราจะทำอันไหนเรียงระดับความสำคัญในการทำสินะ เข้าใจละ มันก็ทำนี่ก่อนเลย ปงปงปงเฮ้ยมืดแล้วอ่ะ พี่เบิ้มไม่นอนเหรอ เชี่ยพี่เบิ้มแม่ง โคตรแขนเลย พอเรียกพี่เบิ้มแล้วมันดู มาดูเป็นหน้ามาดูเป็นนักเลงไงไม่รู้ว่ะ น้องเบิ้มแล้วกันน้องเบิ้มน้องเบิ้ม <laughs> จริงๆพี่แกชื่ออะไรนะชื่ออมบุเหรอ นี่ไง อมบุเฮดเฮ้ยมีเลือดอมบุด้วยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรนะอะไรอะ เราค้นพบ คนหลงทางเหรอ หรือคนไร้บ้านวะ nomad เนี่ยมันคืออะไรวะ ประมาณแบบว่า ผู้หลงทางใช่ไหม อืมแล้วเราจะช่วยเขาหรือเปล่า ถ้าถามแล้วก็เราจะมีเหตุผลเลยว่าที่เราไม่เอาเขาเข้ามานี่แรงงานเราเพิ่มขึ้นแล้วกด confirm นี่ได้เพิ่มอีกสามคน โอ้มันเพิ่มอย่างนี้หรอ ไม่สามารถแบบเพิ่มด้วยตัวเองได้ใช่ไหม อุ้ยนี่สิบเก้าคนแล้ว โอเค คราวนี้เราไม่มีบ้าน เราต้องสร้างบ้านเพิ่มให้กับคนพวกนี้สินะ เข้าใจละ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยดิมันคืออะไรอ่ะ โห วันนี้เราวิจัยนี้อยู่ โหมันมี มันมีบ้าน มี service farming resource มีวิจัยอมบุด้วยเหรอเนี่ย เอาละ พี่เบิ้ม เราจะทำการวิจัยพี่เบิ้มเอง ว่าพี่เบิ้มเป็นใคร มาจากไหน เป็นใครมาจากไหนไม่ทราบ เดี๋ยวนะ เห็ดพวกนี้มันคืออะไรอะ เราขุดไปให้หมดเลยดีกว่า หินด้วย โอเค เราทำการสร้างที่พักเรียบร้อย หลังจากเราสร้างที่ทำงานเสร็จมาให้เราทำการเพิ่ม เพิ่มคนเข้าไปสองคนเหรอ ไม่ใช่ โอเค มันเหมือนมันบอกว่าให้เราเอาคนสองคน ไปโฟกัสในตำแหน่ง คาเหลียว มันหมายถึงขนส่งปะ ไหนวะ นี่ไง อ่า ก็คือมันจะทำการอะไรอะ อ๋อ แล้วก็เราสามารถเพิ่มอีกสามคน ไปเป็น general อ๋อ โอเค ก็คือมัน มันเหมือนแบบว่าที่สั่งการเพื่อที่จะสั่งการง่ายๆหรือเปล่าวะ โอเค ต่อไป ในเมื่อเรา มีบ้านเราต้องมีถนนใช่ไหม ใช่เห็นไหมเราสร้างถนน มันมีถนนอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อุ้ย มันขึ้นวันด้วยนี่หว่า วันที่หกแล้ว โอ้ว้าว เร็วจังเลย เฮ้ย พี่แก พี่แกไม่นอนเลยอ่ะ โอ้โห พี่แกแบบ เดินทางแบบว่าหนักจัด โอ้โห เอ้า มีทางเลี้ยวด้วยทำไงอ่ะ สร้างถนนเสร็จนี่มีถนนแล้ว จงจริง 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 นี่มันบอกให้เราสร้าง carpenter ก็คือเหมือนอารมณ์แบบช่างตัดไม้ปะ แบบ แบบเหมือนอารมณ์แบบว่า เรียกว่าอะไรอะ โรงตัดไม้เออ ประมาณโรงตัดไม้ ต้องสร้างในที่ที่ต้นไม้เยอะหรือเปล่า ตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ แล้วก็ stone cutter แบบว่าเกี่ยวกับหินเหรอ แปรรูปหินงี้ปะ ก็ต้องอยู่ข้างๆ อ่ะ อยู่ข้างๆกันเลย ใกล้ๆกันอ่ะ นี่ไม้เราพอปะวะ ตัดไม้เพิ่มดีกว่า ไม่เป็นไร บนหลังพี่แกไม้เยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว เฮ้ยพี่ พี่จะไม่นอนเลยเหรอ ระวังพี่เป็นลมนะ เดินมาตลอดหกวันแล้วเนี่ย ยังไม่หลับสักวันเลยอะอุ้ยดูดูเป็นหมู่บ้านเล็กๆเลยอะ เออเหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆเลยเนาะ เฮ้ยเนี่ยได้มาแล้ว โอ้โห tutorial เพิ่งไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร วันนี้เราเล่นให้พอเล่นเป็นก่อนแล้วกัน ใช่ไหมพี่ สวัสดีครับพี่ เหมือนไดโนเสาร์เลยอะหรือพี่แกเป็นไดโนเสาร์วะ โอ้ยพี่แกเลี้ยวปะ อ๋อพี่แกตรง โหทางตรงเท่านั้นคือทางออก เข้าใจเลย เราใช้หลักการเดียวกันอยู่กันได้ฮะ อุ้ยอะไร อ๋อ เราศึกษาเสร็จแล้ว เฮ้ย อีกอันนึงมันเหมือนแบบว่า เป็นสถานที่สำหรับส่งคนออกไปข้างนอกเหรอ ข้างนอกในที่นี้อ่ะ คือข้างนอก ข้างนอกตัวพี่เบิ้มใช่ไหม อ๋อ แล้วก็มีสิทธิ์ได้ประชากรใหม่มาด้วย เอ น่าสนใจนะ อันนี้ อันนี้น่าสนใจนะ เออ แต่ว่ามัน มันแนะนำอันนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไร อันนี้ปะวะ ไม่ เราเน้น เราเน้นประชากรเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ช่างมันเถอะ เรื่องยานะ ยาค่อยไป อีกสองวันหลังก็ได้ โอเค ให้มาให้สร้าง kitchen แล้วนะไหน kitchen ที่เราไปศึกษามา นี่ไง แหล่งทำอาหารอยู่ตรงนี้เลย นี่เหมือนเรามีหอพักกันทุกคน เวลาเรา เลือกทำเลหอพักที่อยู่อาศัยเนี่ย เราต้องเลือกใกล้ๆกับร้านอาหาร นี่ผู้คนจะได้แบบว่า ตื่นขึ้นมา เดินมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ป้าครับขอข้าวกะเพรากะเพราหมูจานหนึ่งฮะ ตำไทยที่หนึ่ง นี่ร้านสารพัดอาหารรวมกัน อ๋อใช้สองอย่างนี้ โอเคผมเก็ตละ แสดงว่าเราต้อง สร้างอันนี้ด้วย อ๋อมันสร้างอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ เนี่ยคนเราไม่พอเว้ยความรู้สึกผมอะ อันนี้ก็สามคนแล้ว อันนี้อีกคนหนึ่งสี่ห้า เออไม่พอเราต้องเราต้องวิจัยอันนี้ให้เสร็จเร็วๆ เพื่อที่เราจะไปออกหาคนคนใหม่ เราต้องมีสักร้อยคน นี่จุดประสงค์เรา หาคนงานร้อยคน โอเคเราไปกว้าน ขุดไม้ไม้หมด ไม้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  เราขุดไม้ยาวๆเลย ไม้นี่สิ่งจำเป็น พอมันโล่งแล้วมันจะดูดี แล้วในหินนะโอ้ยหินข้างบนนี้ เอาให้หมด อ่า เราสั่งงานเยอะไปไหมวะ ชาวบ้านเราเหลือกี่คนแล้วอะ นี่แล้วขุดเราก็เร่งคูณสี่ไปเลย นี่ ตัดเร็วหน่อยครับ มองในมุมนี้เหมือนมดเลยอะ เหมือนมดแรงงานอะ กุ้งกิ้ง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  นี่มันจะพัฒนาเหมือนรังมดเลยเว้ย แล้วคราวนี้มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โหโคตรเท่ โอเคผม เดี๋ยวเร็วเกินมันไม่ดีนะ เผื่อมันเกิดอะไร อุ้ยเสียงอะไรอะ อุ้ยอะไรอะ พื้นที่ใหม่หรอ ว้าว อ๋อมันมันมีทวีปด้วยเหรอ เชี่ยพี่เบิ้มกู พี่ อันตรายหรือเปล่าเขตเนี้ยมีพิษหรือเปล่า สีมันเหมือนมีพิษเลยนะอุ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น สีเหมือนมีพิษเลยอะอ๋อไม่ใช่นี่ซ้ายล่างบอกอยู่ อ๋อกำลังเข้าไปในเขต jungle biome เขตป่านั่นเองป่าดิบเหรอป่าดิบชื้นนี่หรอ โอ้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะมั้งอย่างนั้นอะจนสี่ทุ่มวันที่เจ็ดแล้ว พี่ก็ยังไม่นอนหลับผมเป็นห่วงนะสุขภาพจะเสียหรือเปล่าพี่บางทีการ ทำงานหนักไปมันก็ไม่ดีนะ โหเสียงแบบ โหมันบรรยากาศมืดแล้วดูน่ากลัวว่ะ มันดูไม่เหมือนป่าเลยมันดูเหมือน พิษอะดูดิพื้นเหมือนพิษเลยอะ โหเสียงเสียงป่าแบบว้าวว้าวว้า เฮ้ยพี่เบิ้มนั่งแล้ว ในที่สุด โอ้โห โอ้โห เฮียพี่ ผมบอกเลยทำงานหนักหาวหาวใหญ่เลย โอ้โหคนซะดังเข้าใจแล้วไหมพี่แกคนดังทำงานหนักไปเองทำงานในที่นี้คืองานของพี่แกคือการเดินไปเรื่อยๆสินะ เฮ้ยฝนตกแล้ว เห็นนะ วิจัยเสร็จแล้ว ต่อไปอะไรอ่ะผมว่าต่อไปเราต้องมียาเตรียมไว้แหละยานี่สำคัญอยู่นะ พูดถึงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคนเราบาดเจ็บ มันอาจจะทำให้คนเราตายได้เลย เพราะงั้นเราต้องวิจัยยาแล้วเอ๊ะเมื่อกี้เราวิจัยอะไรมาผมลืมแล้ว วิจัยนี่ดีกว่า สถานที่ที่มันบอกว่ามันจะไปสำรวจอ่ะใช่ไหมนี่ไง สคา Scavenger Hunt อ่ะทำไมอ่ะ ทำไมต้องสร้างตรง ขอบขอบวะ อ๋อมันแบบเป็นที่ลงเหรอ ลงตรงไหนดีงั้น ซ้ายบนนี่เลย เอ้ยไม่เอามันไกลเกิน แถวนี้ดีกว่า นี่ อ๋อแบบว่าเป็นพื้นที่แบบว่าพอเราสร้างเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงไปเลยข้างล่างอะนะ แล้วจะไม่โดนพี่แกทิ้งเหรอวะแบบว่าออกไปผจญภัยอยู่ดีแล้วพี่แกตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไปอะทำไงอะ ร้านอาหารเราเสร็จแล้ว เราสามารถทำเป็นเบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่ เป็นเบอร์เมนูอะไรอะเบอร์รี่ มุส มุสลีเหรอ คืออะไรอะถ้าเกิดว่าเราทำซุปใหม่มาแล้วเนี่ย เราต้องตั้งค่าปิดไม่ให้มันกินของสดด้วยนะ คนในชาวบ้านในเมืองจะได้กินหันมากินอันนี้แทน โอ้โหว้าว เป็นอะไรที่ดี ให้สร้าง herbalist herbalist คืออะไรเด้อ อ่า เหมือนมันจะให้เราสร้าง ให้เราสร้างแหล่งทำยาสินะ เข้าใจละ มันต้องอยู่ในที่ที่สงบหน่อยเนาะ สงบอีกแล้ว <laughs> มันจะสร้างใกล้ๆกันไม่ได้เหรอวะ ไม่ได้ จริงๆแล้วอ่ะมัน ผมว่าตรงนี้แหละ อ่า แล้วก็เลือกที่จะตัดไม้ด้วย อ่ะ โอเค ผมว่า สำหรับ อี พี นี้ผมเล่นเท่านี้ก่อนละกัน วันนี้เราเล่นไปเก้าวันแล้วนะ งั้นเรามาจบด้วยการที่ นั่งดู อมบุนอนกันดีกว่า มา แล้วเจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย